นี่นะก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะผมก็ทำงานบ้านนะทำตั้งแต่เช้าละไล่ตั้งแต่ข้างในบ้านมาถึงข้างนอกบ้านนะพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ FC คิดถึง
เออเนี่ยสวัสดีพี่ FC เลย
สวัสดีค่ะ
โอ้มาแล้วนะ
โอ้มาเลย
อยู่ในเมืองนั่นแหละ
เอาพ่อมือ
อ๋อผมบอกในเมืองนั่นแหละคือทำอะไรนะกำลังหุงข้าวนะอ๋อพ่อมีก็คือกำลังหุงข้าวนะทำกับข้าว ผักชูรสนะทุกคน นี่กำลังหั่นอยู่เลยนะ ก็คือเหมือนห่อหมกกับพี่หญิง ทำคล้ายๆห่อหมกหัวปี
อื
แต่ว่าเขาใช้เป็นชูรส
ม
ผงชูรสเนี่ย
พี่เก่งมากเลยค่ะ
นี่ผงชูรสเป็นห่อหมกผงชูรสนะ นี่เขาบอกกำลังหั่นอยู่เลย
อืม
นี่ครับพี่ฝนตกแต่เช้าเลยนะ นี่บรรยากาศวันนี้นะ ตกแต่เช้าเลย แถวบ้านเริ่มเขียวขจีแล้วนะพี่ๆนี่ ตกแต่เช้าแล้วก็ มี น้องมอสเนี่ย ก็ไปอยู่ไปนอนกับแม่เมื่อคืนนะน้องมอสไปนอนเป็นเพื่อนป้าเคนะคะผมก็เมื่อคืนนะผมไม่อยู่บ้านนะป้าเคก็อยู่คนเดียวก็เลยให้น้องมอสเนี่ยไปนอนเป็นเพื่อนแม่นะครับส่วนน้องข้าวโพดเนี่ยก็ทำงานบ้านแต่เช้าเลยนะ ก็ กวาดบ้านแต่เช้าเลยกวาดจากด้านในมาด้านนอกนะนี่เลยน้องข้าวโพด นี่นะก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะผมก็ทำงานบ้านนะทำตั้งแต่เช้าละไล่ตั้งแต่ข้างในบ้านมาถึงข้างนอกบ้านนะพี่ๆแล้วก็ผมก็จะ ให้น้องเนี่ยทำงานบ้านเสร็จแล้วก็ จะให้น้องเนี่ยลงไปหาป้าเคนะไปรับป้าเคนะคะผมมานั่งเล่นที่บ้านแต่พอดีเนี่ยฝนมันตกนะ นี่นะฝนมันตกก็เลยยังไปไม่ได้นะ ก็มีพี่ๆหลายคนมากที่ถามว่าน้องข้าวโพดป้าเคเนี่ยไปไหนนะคะผมป้าเคก็ยังอยู่บ้านน้าผมเหมือนเดิมน้องข้าวโพด น้องมอสเนี่ยก็ยังอยู่บ้านผมนะบ้านหลังนู้นที่ได้สร้างไปนี่ก็คือมอดมันลงนะก็นอนยังไม่ได้นะคะผม ก็ทำเป็นเล้าไก่ไปแล้วนะ เพราะว่ามอดมันลงเยอะมากก็เลยให้นอนจุดบริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้เลยทำที่กั้นใหม่หมดเลย ก็ให้น้องมอสน้องข้าวโพดนอนจุดนี้เลยนะคะผมนี่ กั้นด้วยโครงเหล็กนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะพาพี่ๆเนี่ย ชมบรรยากาศรอบๆบ้านกันนะ เพราะช่วงนี้ฝนมันตกนะ ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนจะลงไร่ก็ยังไม่ได้ลงไร่ครับ วาสนามีบุญก็อยู่ที่ไร่กับแม่ผมนะ ก็มีคนถามถึงน้องพัดน้องพัดนี่ก็ ช่วงนี้ก็ไปทำงานกับแม่ต่างจังหวัดนะก็เลยไม่ได้เห็นบ่อยๆไม่ได้ถ่ายพี่ดูนะครับผม เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบบ้านรอบ ฝน ให้พี่ๆดูนะ นี่นะครับพี่ๆก็ฝนยังตกปล่อยๆอยู่เลยนะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปหาพี่หญิงกันนะนี่ เช้าก็ไม่เช้ามากนะเวลาประมาณ7 โมงกว่านะอันนี้ พี่หญิงเนี่ยกำลังทำกับข้าวอยู่นะผมก็ตื่นแต่เช้านะไม่ใช่พี่หญิงก็ช่วยพี่หญิงนะคะผมช่วยทำจับปูจับผักนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่หญิงทำอะไรกันอยู่นะ บ้านมืดมากตอนนี้โซลาร์เซลล์ก็ปิดไปหมดแล้วนะ แต่ก็ยังพอสว่างอยู่บ้างนะ นี่พี่หญิงทำกับข้าวอะไรนะ
สวัสดีค่ะ นี่ทำผัดวุ้นเส้น
โอ้มืดมากพี่หญิง เดี๋ยวผมเอาไฟ เปิดหน่อยนะมืดมาก พอสว่างอยู่บ้างนะ อันนี้ทำผัดวุ้นเส้นนะ
ค่ะ
นี่เลย ฉ่ำๆเลยโอ้โหมืดมาก หอมมากพี่หญิงผัดใส่ไข่วุ้นเส้นนะ
ค่ะ
เสียดายก็มืดมากเลยตอนนี้ ฝนตกแต่เช้าเลยนะ
ใช่ค่ะอากาศดีมากเลยค่ะ
นี่สว่างแล้ว ผัดไข่ใส่ผักเล็กน้อยนะพี่ วันนี้จะลงไร่ก็ลงไม่ได้นะ
ค่ะ
บรรยากาศดีไหมวันนี้พี่
บรรยากาศดีมากค่ะ
ทำ ต่างคนต่างทำงานบ้านแต่เช้าเลยนะ
ค่ะ
น้องก็มากวาดผมก็มาทำก็กูก็เข้า เดี๋ยวหันนู่นหันนี่พี่หญิงนะนี่ วันนี้ไม่มีอะไรเยอะนะ มีปลาทอดผักชะอม แล้วก็น้ำพริกแล้วก็มะม่วงนะพี่ชะอมเนี่ย ผมได้เก็บมาจากหลังบ้านนะ นู่นที่ น้าเมย์เนี่ยเป็นคนส่ง ส่งต้นชะอมให้ก็ปลูกฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะขึ้นสวยนะอยู่หลังบ้านนู่นเลย เดี๋ยวต้องไปตัดกิ่งอีกนะพี่ๆให้มันแตกยอดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะผม ปลูกตั้งแต่นี่ไล่ไปนู่นเลย น้าเมย์ส่งมาให้นะก็ขอบคุณมากๆนะคะผม ฝนก็ตกปล่อยๆละ ต้นไม้เขียวอะไรเขียวหมดแล้วนะพี่ มีกล้วยหักมุกด้วย วันนี้มีแค่ผัดวุ้นเส้นนะพี่หญิงนะก็มีน้ำพริกก็ ปลาทอดแค่นี้ก็พอแล้วเนาะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปหากับข้าว ไปหาดูผักในไร่ดูนะแล้วก็ค่อยทำกับข้าวใหม่ บรรยากาศดีมากวันนี้ จะลงไร่แต่เช้านะผมกะว่าจะลงไร่แต่เช้าจะยอดแตกนะแต่ฝนดันตกซะก่อนนะ มีเจ้าหมา นี่
ถูกเรา
อันนี้เจ้าตัวเล็กอันนี้เจ้าดีโด้ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะช่วยพี่หญิง มีอะไรให้ผมช่วยไหม
ไม่มีทำไมพี่น้อง
ก็เดี๋ยวผมจะทำข้าวให้น้องกินนะน้องผมที่ยังเดินไม่ได้นะคะผม ที่ประสบอุบัติเหตุนะจะทำข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูฝนนะถ้าฝนหยุดเนี่ยเดี๋ยวคือลงไปหาป้าเข้แล้วก็ลงไปทำไร่ด้วยนะครับผมพอไปพี่ FC หลายท่านเลยคิดถึงป้าเข้กันนะครับผม นี่เลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ลงมา ไล่ในช่วงบ่ายๆเลยนะคะผมส่วนป้าวัฒนากับน้องมีบุญผมลงมาไม่ทันนะ ป้าวัฒนากับมีบุญก็มีคนรับ มาทำงานไร่นะไปถอนหญ้าในไร่แล้วนะคะผมก็มาไม่ทันน้องมีบุญนะคะผม ก็มาในช่วงบ่ายเลย แดดก็ไม่ได้ร้อนมากนะพี่ๆนี่ ก็ยังจ้าอยู่แต่จ้าไม่มากนะวันนี้ก็ลงมาไล่ ยังไม่ได้แวะไปหาน้องมอสกับป้าเคนะเดี๋ยวกลับว่ากะว่าเย็นๆค่อยแวะไปหานะเพราะผมรีบมาจับ ยอดแตงก่อนนะแล้วก็ตัด ใบมันออกก่อนนะคะผม เปาทำอะไรมานี่เดี๋ยวมันขาด มานี่เร็ว มานี่โอ้โอ้โอ้ ไม่รู้หาอะไรนะ เพราะว่า เปามัน ลอดไปลอดมากลัวมันขาดนะมันนี่มา หาอะไร หาอะไรเร็ว โอ้ยไม่เอามานี่ โอ้ย โอ้เสียดายนะกว่าจะได้ขึ้น ลูกมันตกละลูกหนึ่ง นี่พี่ ตอนนี้กำลัง นี่นะ แตกดอกออกผลนะ เจ้าเป่าโอ้โห เสียใจเนี่ยตั้งลูกหนึ่ง เบียร์แตงประมาณเดือนหนึ่งนะพี่ๆกำลังออกลูกนะ นี่เลย ต้องจับยอดนะจริงๆยอดเนี่ยเราจับตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่ามันแตกแขนงใหม่เนี่ยก็ต้องจับยอดอีกนะไม่นั้นอ่ะลูกมันจะออกไม่สวยพี่ๆถ้ายอดมันแตกแขนงแล้วตกอย่างเงี้ยไม่ขึ้นตาม ตะคัดเนี่ย ลูกมันจะหงิกงอนะจะไม่ตรงสวยนะพี่ๆก็เลยต้อง ช่วงนี้ต้องลงไร่บ่อยหน่อยแล้วก็ต้องจับยอดทุกวันนะ นี่อย่างแบบนี้เมื่อวานจับไปแล้วนะ นี่ขอตกอยู่ละ พี่หญิงก็อยู่นู่น ต้องไล่ใหม่หมดนะพี่ๆต้องจับทุกวันเลยนะ ไม่ช่วงบ่ายก็ช่วงเช้านะ ส่วนผมก็ไล่ตัด ใบมันนะจริงๆใบมันต้องตัดตั้งแต่ช่วง อายุ15วันนะแต่นี่ไม่ทันจริงๆนะคะผม นี่ ไล่มันแล้วนะไล่ตัดกิ่งตรงนี้ออกไปนะ ใบมันตัดต้นหนึ่งประมาณตัด 3-4 ใบถ้าต้นใหญ่นะก็ 5-6 ใบนะพี่ๆ ตัดเพื่อให้ เขาเรียกว่าเลี้ยง ตัดเพื่อให้เลี้ยง ผลของมันอะมีการเจริญเติบโตได้มากขึ้นนะ นี่นะก็ต้องตัดตรงนี้ออกไป ผมตัดได้ประมาณ ครึ่งแปลงนะ ครึ่งแปลงได้ละ เหลืออีกประมาณ 10-20 แถวได้นะ ส่วนพี่หญิงนู่นอยู่นู่น ก็กำลังจับยอดแตงนะคะผม พี่หญิงเนี่ยก็ช่วยผมทำ ทุกอย่างนะแบ่งเบาภาระด้วยเพราะช่วงนี้พี่หญิงยังกลับไปในหมู่บ้านไม่ได้นะ พี่หญิงก็อยากกลับไปรับผ้าถุงมาขายนะ แต่ว่าตอนนี้ยังกลับไปไม่ได้นะไม่รู้เพราะเหตุใดนะคะผม นี่เลย บางอันมันยัง ยอดขึ้นไม่ถึงนะ ร้อนไหม
ไม่ค่อยร้อนค่ะ
ร้อนก็พักได้นะก็คือ พักได้ตลอดเวลาพี่ ไม่ได้บังคับพี่ขนาดนั้นนะครับ อากาศร้อนมากเลยเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไล่ตัดใบมาให้เสร็จถึง นู่นเลยนะแต่เราก็จะได้รีบมาช่วยพี่หญิงจับยอดต่อนะครับผม เวลานี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่านะคะผมก็จัดยอดยังไม่เสร็จนะ ได้แค่ครึ่งแปลงนะคะผม ส่วนผมก็ตัดแต่งใบมันก็เหลือประมาณ10กว่าร่องนะจาก20ร่องเหลือ10กว่าร่องนะก็ช้าอยู่นะคะพี่ๆ แล้วตอนนี้ก็ พี่หญิงก็มานั่งตัด ใบชะพูนะคะผมนี่ส่วนแม่ก็คอยตัดรากให้พี่หญิงก็คอยสับ ใบชะพูนะคะผมใบชะพูตากแห้งนะกิโลละ25 บาทนะคะผม นี่เลย เดี๋ยวจะมีนายหน้าเนี่ยมารับไปนะถ้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะจะมารับพร้อมไปพร้อมกับพิมเสนนะคะผม พิมเสนตอนนี้กิโลเท่าไหร่นะแม่ จากแห้ง15 บาท อ๋อ25 บาทเหมือนกันนะพี่จาก80นะ เหลือ25 บาทนะคะผมนี่ ตอนนี้ราคาสมุนไพรตกหนักเลยนะ เดี๋ยวเราสับตรงนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปหาป้าเคนะถ่ายให้พี่ๆดูป้าเคนะคะผมว่าตอนนี้เนี่ยป้าเคเนี่ยทำอะไรอยู่นะคะผมมีพี่ FC หลายท่านเลยคิดถึงป้าเคกันนะคะผม พระอาทิตย์ตกสวยมากพี่ ใกล้ตกอะ ไปหาป้าเคกันนะคะผมไปเดี๋ยวไปหาป้าเคนะพี่ FC คิดถึงกันแล้วนะโอ้โห ตอนนี้ป้าเคน่าจะไปหาฟืนนะ นี่ได้กองเบลเลอร์เลย
อือฮึ
นางขยันนะใช่
โอเคมาก
นางขยันมากเลย
ป้าเคอยู่ไหมคะ
อยู่นะกำลังทำกับข้าวบอกว่านางขยัน นี่กำลังก่อไฟนะ นี่อันนี้ก็เป็นถั่วนะ สวยนะ
อืมนี่กำเท่าไหร่คะนี่ค่ะ
อันนี้ต้องคัดยังไงไม่รู้เท่าไหร่นะต้องส่งตามตลาดนะ
อืม
อันนี้ตะกร้ามาของป้าเคที่พี่ FC ส่งมาให้นะยังอยู่นะใช้แบบคุ้มๆเลยนะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิป นี่ป้าเคกำลังก่อไฟอยู่เลยนะ
พี่สวัสดีค่ะ พี่ FC คิดถึง
เออเนี่ยสวัสดีพี่ FC เลย โอ้มาแล้วนะ
我妈来，
อยู่ในเมืองนั่นแหละ
阿婆咪。
อ๋อผมบอกในเมืองนั่นแหละคือทำอะไรนะกำลังหุงข้าวนะอ๋อพ่อมีก็คือกำลังหุงข้าวนะทำกับข้าว เออ PFC ใส่เยอะเนอะเกียร์ไทย PFC อยู่ น้ำพ่อสั้นนั่นแหละ
เอาไว้เอาขาดชิวรถ
เขาแหละ
มุ่งก็เล็กมุ่งหลังคุณดู
โอ้เขาแหละ
มุ่งเดี๋ยว
อ๋อ นี่ ผักชูรสนะทุกคน นี่กำลังหั่นอยู่เลยนะ ก็คือเหมือนห่อหมกกับพี่หญิง ทำคล้ายๆห่อหมกหัวปี
อื
แต่ว่าเขาใช้เป็นชูรส
ม ชื่อเก่งมากเลยค่ะ
ผงชูรสเนี่ย นี่ผงชูรสเป็นห่อหมกผงชูรสนะ นี่เขาบอกกำลังหั่นอยู่เลย กำลังก่อฟืนนะแล้วก็หั่น แล้วก็นี่หั่นเป็นอย่างนี้ ก็เดี๋ยวจะหมักด้วย อันนั้นเนี่ย
ไปกิน
อ๋อพริกแกงพริกแกงก็ตำเองนะในมือเลยเหรอ
อืม
ในซี่กันเลยพริกแกงนะในซี่เกอเก่งมากเลย
ไม่ทองนี้นั่นแหละนะ
อ๋อตำเองนะ
ไม่ได้บอกลายอะไรทอง
อ๋อ นี่ตำเอง
น้องเราคุย
ตำเองทั้งหมดเลยนะ นี่ใช้เหลือแค่ครึ่ง
ยังไม่ได้ไอ้ไส้เทแล้วตาคือก็อว
อ๋อไอ้ยันเมอร์ชิเกไม่
เออฮะ这个大买这个个牌要怎样的呢？
อ๋อ อ๋อ ก็คือพริกแกงของป้าเคก็เป็นพริก แล้วก็มายูดูก็ตะไคร้นะคะผม
嗯，我也都了，
แล้วก็ข่าเสริมไหมเหรอ
打哭着我。
แล้วก็กระเทียมนะคะผมสี่อย่างนะพริกแกงของป้าเคนะส่วนของป้าเคมีพริก ก็คือพริกเนี่ยพริกแบบสีแดงไงพี่สีแดงก็กระเทียมตะไคร้เอ้ยตะ อะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ตะไคร้นะ
嗯，
แต่เขาเรียกว่านะไว้ยี่ดู
那来，我一都，
ตะไคร้เนี่ย
嗯，
แล้วก็
还餐厅，
ไอ้ใช่เทยไอ้ใช่เทยก็คือข่านะพี่
嗯
ทั้งหมดสี่อย่างเลยนะ โอ้ทำเองจนจะหมดกระปุกอะนะ นึกซี่กันเลยเก่งจัง ไอ้เย็นนี่แหละ
嗯，都有，
ต้มยำ อ๋อต้มยำต้มยำปลากระเบนนะคะผม
嗯
ต้มยำแบบบ้านๆเป็นปลากระเบนนะ โอ้เนซี่เก๋ออยู่มาทำห่อหมกชุงผงชูรส
嗯，然后嗯，然后那个嘞，
อ๋อ
莫的莫的来คนดูลงละ
เก่งเก่งเก่ง เขาบอกว่า
มันก็ซากก็
อร่อยหวานคล้ายๆใบเหลียงเลยนะอร่อยหวานคล้ายใบเหลียงเลย
อืม
โหสุดต้องทำตามประเคหน่อยแล้วนะ
อืม
เยอะยังไม่รีละ
เอ้ย
เออเนี่ยบายบายพี่ซีเดย
บายบาย
บายบายสวัสดีเดย
อืมบายบายสวัสดี อืม
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ <laughs> ใช่ละอ่ะ เออ ซี่เกอโอ้บัดนี่ยังย้ำมุกเลยชัวกันมาเออเกอ
แล้ววันนี้เราไม่นอนกับใครอ๋อคือ เราเหมือนยาละว่า
นี่เขาบอกเด็ด
แล้วตาเขาก็ปงอุ้ยจะมองอะไรคนดูนะนะ
โอเคเขาบอกเด็ดมาตามริมบ้านนะ
เราไปใช้ไทยเนอะเราไปลำบองเลยว่าเสียเสียว
ต้องลองทำตามดูละป้าเคบอกว่าหวานอร่อย
ฮ่าเลย
ต้องทำตามดูแล้วนะทันละ
อืม
ชอบละ
เออ บายบาย
บาย
<laughs>
เดี๋ยวมาหาอีกนะ PFC คิดถึงโอ้โหเก่งมาก
อืม
พี่แกงก็ตำเองนะ ชอบหวานอร่อยเหมือนใบเหลียงเลยนะ โอ้คลิปเมนูเก่งมากพี่แกงก็ทำเองทุกอย่างเลยโอ้โหสุดยอด
บาย
เดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปทำกับข้าวนะพี่ๆเดี๋ยวผมนะจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะคะผมสวัสดีครับ